ให้นักศึกษาประโยคปทแปดเปิดหนังสือ ทุติโยภาโค ไป ที่หน้า หน้าที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่อิดานิอิโตเป็นต้นไป เป็นการแปลอนุสติกรรมฐานนิเทศ บัดนี้ ภาวนานิเทศแห่งมรณสติ วงเล็บ อันท่านจัดไว้ถัดจาก เทวตานุสตินี้ ถึงแล้วโดยลำดับ ความขาดแห่งชีวิตินทรีย์ ที่เนื่องอยู่กับภพอันหนึ่ง ชื่อว่ามรณะ ในคำว่ามรณสตินั้น ส่วนว่าสมุจเฉทมรณะ กล่าวคือ ความขาด เด็ดแห่งวัฏทุกข์ ของพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี คณิกมรณะ อันได้แก่ความดับในขณะขณะ แห่งสังขารทั้งหลายก็ดี สัมมติมรณะ วงเล็บอันได้ ในคำของชาวโลกว่า ต้นไม้ตายโลหะตายเป็นต้นก็ดี นั้นใด มรณะนั้น ท่านมิได้ประสงค์เอาในคำว่ามรณะสตินี้ ส่วนมรณะ ที่ท่านประสงค์เอานั้น มีสองอย่างคือ กาละ มรณะ อกาละมรณะ ในมรณะสองอย่างนั้น กาละมรณะ ย่อมมีเพราะสิ้นบุญบ้าง เพราะสิ้นอายุบ้าง เพราะสิ้นทั้งสองอย่างบ้าง กาละมรณะ ย่อมมีเพราะ กาละมรณะย่อมมี ด้วยอำนาจกรรม อันเข้าไปตัด กรรม ในมรณะนั้นมรณะใด แม้เมื่อ ความถึงพร้อมแห่งปัจจัย อันเป็นเครื่องอย่างอายุให้สืบไป ให้สืบต่อไปยังมีอยู่ แต่ก็มีขึ้นได้ เพราะความที่กรรม อันจะก่อปฏิสนธิ มีวิบากสุกงอมสิ้นเชิงแล้วนี้ชื่อว่า มรณะเพราะสิ้นบุญ มรณะใดมีขึ้น ด้วยอำนาจแห่งความสิ้นแห่งอายุ ดังอายุอันมีประมาณ สักร้อยปีของคนทุกวันนี้ เพราะความไม่มีสมบัติ เช่น คติ การและอาหารเป็นต้น นี้ชื่อว่ามรณะเพราะสิ้นอายุ ส่วน มรณะใด ย่อมมีแก่ บุคคลทั้งหลาย ผู้มีปัจจัยเครื่องสืบต่อวงเล็บแห่งอายุ ถูกกรรมที่สามารถ ยังสัตว์ให้เคลื่อนจากฐานะ วงเล็บที่เป็นอยู่ ได้ทันที เข้ามาตัดเอา ดุจคนบาปทั้งหลาย มีพระยา ทูสิมาน และพระยา กะลาภุเป็นต้น ก็ดี หรือแก่บุคคลทั้งหลาย ผู้มีปัจจัยเครื่องสืบต่อ วงเล็บแห่งอายุ มาขาดไปอยู่ด้วยอุปกมะ วงเล็บความทำร้าย มีการใช้สัตราเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งกรรมที่ทำไว้ในปางก่อนก็ดี มรณะนี้ชื่อว่าอากาละมรณะ มรณะทั้งหมดนั้น ล้วนสงเคราะห์ เข้าด้วยความขาดแห่งชีวิตินทรีย์ มีประการดังกล่าวมาแล้ว ความระลึกถึงความตายกล่าวคือความขาดแห่งชีวิตินทรีย์ดังกล่าวมานี้แลชื่อว่า มรณสติ ต่อไปเป็นการแปล วิธีเจริญมรณสติ พระโยคาวจรผู้ใคร่จะเจริญมรณสตินั้น พึงเป็นผู้ไปในที่ลับ คนเร้นอยู่ วงเล็บในเสนะในเสนาสนะอันสมควร แล้วยังมนสิการให้เป็นไป โดยแยบคายว่า มรณังภวิสติชีวิตินทริยังอุปชิตสิสติ ความตายจักมี ชีวิตรินทรีย์จักขาดดังนี้ชื่อว่า มรณังมรณังตายตาย ดังนี้ก็ได้ เพราะว่า เมื่อเธอ ยังมนสิการ ให้เป็นไป โดยไม่แยบคาย ความเศร้าโศกเกิดขึ้น ในเพราะประลึกถึงความตายของอิทธชนคนรัก เข้า โดดความโศกเกิดแก่มารดาเพื่อให้กำเนิด ในเพราะประลึกถึงความตายของบุตรที่รักเข้าฉะนั้น ความปราโมทย์จะเกิดขึ้น ในเพราะระลึกถึงความตายของอิทธชนอนิจชนคนเกลียดนะ อนิจชนแปลว่าคนเกลียดนะ เอาแปลใหม่ ความปราโมทย์จะเกิดขึ้นในเพราะ ระลึกถึงความตายของอนิจชน โดดความบันเทิงใจ เกิดขึ้นแก่คนที่มีเวรกันทั้งหลาย ในเพราะ ระลึกถึงความตายของเวรีชน ฉะนั้น ความสังเวชจะเกิดขึ้นในเพราะระลึกถึงความตายของมัชฌัตตชนในวงเล็บคนที่เป็นกลางกลาง โดดความสลดใจไม่เกิดขึ้นแก่สัปเหร่อ ในเพราะเห็นซากคนตายฉะนั้น ความสะดุ้ง กลัวเกิดขึ้นในเพราะระลึกถึงความตายของตนเข้า โดดความสะดุ้งกลัวเกิดขึ้นแก่ คนชาติเขา เพราะเห็นเพชฌฆาตผู้เงื้อดาบขึ้น วงเล็บจะฟันเอาฉะนั้น ความเกิดขึ้นแห่งความโศกเป็นต้นนั้น ทั้งหมดนั้น ย่อมมีแก่บุคคลผู้ไร้สติ และสังเวคะ และญาณ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์จะพยายามแปลช้าๆนะ นักเรียนจะได้ดูภาษาบาลีไปทัน ถ้าแปลไวๆดูภาษาบาลีไม่ทันมันก็จะ ประโยชน์ที่จะได้ก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้น <coughs> พระโยคาวจรพึงดูสัตว์ ที่ถูกฆ่าและที่ตาย เองในที่นั้นๆแล้วคำนึงถึงความตายของพวกสัตว์ที่ตาย ซึ่งมันมีสมบัติ ที่ตนเคยเห็นมา ประกอบสติ และสังเวคะ และญาณเข้า อย่างมนสิการให้เป็นไป โดยในว่า มรณะมรณังภวิสติ ความตายจักมี ดังนี้ เป็นต้นเถิด ด้วยว่า เมื่อ อย่างมนสิการให้เป็นไปอย่างนั้น ชื่อว่า ให้เป็นไป โดยแยบคาย หมายความว่า ให้เป็นไป โดยอุบาย คือถูกทาง จึงอยู่ สำหรับ พระโยคาวจรบางท่าน วงเล็บมีอินทรีย์กล้า ยังมนสิการให้เป็นไปอย่างนั้น เท่านั้นแหละ นิวรณ์ทั้งหลาย จะรำงับลง สติ อันมีความตายเป็นอารมณ์จะตั้งมั่น กรรมฐานถึงอุปจาระทีเดียวก็เป็นได้ ต่อไปเป็นการแปล เป็นการแปลผู้ มีอินทรีย์อ่อนพึงระลึก โดยอาการ หกโดยอาการแปด แต่สำหรับพระโยคาวจร ผู้ใด ด้วยมนสิการเพียงเท่านี้ กรรมฐานยังไม่เป็น อย่างนั้น พระโยคาวจรผู้นั้น พึงระลึกถึงความตายโดยอาการแปดอย่างนี้คือ วัฏกะปัจจุปฐานโต โดยปรากฏดุจเพชฌฆาต สัมปติวิปัตติโต โดยวิบัติแห่งสมบัติ อุปสังหรณโต โดยเปรียบเทียบ กายพหุสาธารณโต โดยร่างกายเป็นสาธารณะแก่สัตว์ และปัจจัยแห่งความตายมาก ชนิด อายุทุพลโต โดยอายุเป็นของอ่อนแออนิมิตตโต โดยชีวิตไม่มีนิมิต อัฏฐานะปริเฉทโต โดยชีวิตมีกำหนดการ ขณะปริตตโต โดยชีวิตมีขณะสั้น ในบท ในแปดบทนั้น บทว่า วัฏกะ ปัจจุปนทปันปัฏฐานโตแปลว่า โดยปรากฏในวงเล็บแห่งความตายโดยเพชฌฆาต ความว่า พระโยคาวจรพึงระลึกว่า เหมือนอย่างว่าเพชฌฆาต คิดว่าจักตัดศีรษะ คนผู้นี้ ถือดาบ จ่อที่คอ ยืนประชิดตัวอยู่ฉันใด แม้ความตายก็ปรากฏฉันนั้นเหมือนกัน ถามว่าเพราะอะไร ตอบว่า เพราะมันมาพร้อมกับความเกิด และเพราะมันฆ่าเอาชีวิตไป เหมือน อย่างว่าอุปมา เหมือนอย่างว่า อุปมาเหมือนดอกเห็ดตูม อุปมาเหมือนดอกเห็ด ย่อมพาเอาฝุ่นติดหัวขึ้นมาด้วย ฉันใด สัตว์ ทั้งหลาย ก็พาเอาความแก่และความตายเกิดมาด้วยฉันนั้น จริงอย่างนั้น ปฏิสนธิจิตของสัตว์เหล่านั้น ก็ถึงความแก่ในลำดับแห่งความเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วก็แตกดับ ไปพร้อมกับสัมปยุตขันธ์ทั้งหลาย ดังศิลาตกจากยอดเขาแตกไปฉะนั้น บงเล็บ นี้ว่าด้วย คณิกะมรณะ มาพร้อมกับความ เกิดอย่างนี้ก่อน แต่แม้มรณะ ที่ท่านประสงค์เอา ในมรณะสตินี้ ก็จัดว่ามาพร้อมกับความเกิด เพราะความที่สัตว์ผู้เกิดมาแล้ว ต้องตายเป็นแน่ เพราะเหตุนั้น อันว่าสัตว์นั้น จำเดิมแต่การที่เกิดแล้ว ก็บ่ายหน้าสู่ความตาย ไปไม่กลับเลย แม้สักน้อยเดียว เปรียบดังดวงสุริยะ ที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมบ่ายหน้าสู่ความตกไปท่าเดียว ไม่ได้กลับ แต่ที่ที่ ไปไปแล้วแม้สักหน่อยหนึ่ง หรือมิฉะนั้น เหมือนลำธารที่ไหล ลงจากภูเขา มีกระแสเชี่ยว พัดพาเอาสิ่งที่มันจะพาไปได้ ให้ไหลหลุดไปท่าเดียว มิได้ไหลกลับแม้สักนิดฉะนั้น เพราะฉะนั้น พระอโยคารกุมารโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า สัตว์เผาตาย สัตว์เผามนุษย์นะแปลใหม่ สัตว์เผามนุษย์ เข้าอยู่ในครรภ์ในตอน กลางคืนคืนหนึ่ง ในขณะแรกปฏิสนธิ ใด วงเล็บ จำเดิมแต่ขณะแรก นั้นไป สัตว์ผู้ผุดเกิดเป็นตัวแล้ว ก็บ่ายหน้าไปท่าเดียวเข้าไปเรื่อยไม่กลับดังนี้ อันหนึ่ง แม้สัตว์นั้น วงเล็บ บ่ายหน้า ไปอยู่อย่างนั้น ความตายนั่นแหละ ความตายนั่นแล ย่อมใกล้เข้ามาทุกที ดุจความแห้งไปแห่ง วงเล็บ น้ำในลำคลองน้อยทั้งหลาย ที่ถูกแดดในฤดูร้อนแผดเผา ดุจความหล่นแห่งผลไม้ทั้งหลาย ที่มีขั้วอันรส อาโปทราบแล้วในตอนเช้า ดุจความแตกแห่งภาชนะดินทั้งหลาย ที่ถูกทุบด้วยค้อน และดุจความเหือดแห้งไปแห่งหยาดน้ำค้างทั้งหลายที่มีรัศมี ดวงอาทิตย์ต้องเอาฉะนั้น เหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัส ว่า นักเรียนจะขึ้นมาว่า เหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสวงเล็บสามคาถาแรก และพระโพธิสัตว์กล่าวคาถาที่สี่ว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิต ใกล้ดับเข้าไป อายุของสัตว์ทั้งหลาย ค่อยสิ้นไป ดังน้ำแห่งลำน้ำน้อยค่อยแห้งไปฉะนั้น ภัยแต่ความตาย ย่อมมีเป็นเที่ยงแท้แก่สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดมาแล้ว โดดภัยแต่ความหล่นในเวลาเช้า ย่อมมีแก่ผลไม้ทั้งหลายที่สุกแล้วฉะนั้น เหมือนอย่างภาชนะดินที่ช่างหม้อทำขึ้นแล้วทั้งเล็กทั้งใหญ่ ทั้งสุกทั้งดิบ ล้วนมีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น น้ำค้างที่ยอดหญ้า เพราะดวงอาทิตย์ขึ้นมาก็เหือดไปฉันใด อายุของมนุษย์ทั้งหลายก็เป็นฉะนั้น ข้าแต่แม่ ขอแม่อย่าห้ามข้าบวชเลย ดังนี้ มรณะ มาพร้อมกับชาติดุจเพชฌฆาต ที่เงื้อดาษอยู่ฉะนั้น อันหนึ่ง มรณะนี้นั้นย่อมฆ่าเอาชีวิตไปท่าเดียว ขันฆ่าเอาไปแล้ว ก็มิได้ปล่อยให้กลับ ดุจเพชฌฆาตนั้น จะดาบที่คอ วงเล็บ จะฟันลงเป็นแน่ ฉะนั้น เพราะเหตุนั้น แม้มรณะ จึงชื่อว่า ปรากฏดุจเพชฌฆาตผู้เงื้อดาบ นั่นแล เพราะมาพร้อมกับชาติและเพราะฆ่าเอาชีวิต ไปด้วยประการหนึ่งดังนี้แล พระโยคาวจร พึงระลึกถึงความตาย ด้วยอาการปรากฏดุจเพชฌฆาต ดังกล่าวมาฉะนี้ บทว่าสัมปติวิปติโต วงเล็บ โดยวิบัติแห่งสมบัติ มีอธิบายว่า อันสมบัติในโลกนี้ จะงดงามอยู่ได้ ก็ชั่วเวลาที่วิบัติ ยังไม่ครอบงำ และขึ้นชื่อว่า สมบัติ ที่จะล่วงพ้นวิบัติรอดอยู่ได้หามีไม่ จริงอย่างนั้น